แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า แปดสิบเก้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง เขียนส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์บอก และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง ขุนเรียนดนตรีไทยสัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที ถ้าทุกวันขุนมีเรียนดนตรีไทย และแต่ละวันใช้เวลาเรียนเท่ากัน ขุนเรียนดนตรีไทยวันละกี่ชั่วโมง กี่นาที สัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ถ้าทุกวันมีเรียนก็คือ หนึ่งสัปดาห์ก็คือเรียนเจ็ดวันนะคะ ในแต่ละวันจะใช้เวลาเท่าๆกัน แบบนี้โจทย์ลักษณะนี้นะคะ ต้องทำวิธีหาร ก็คือนำ ห้าร้อยหกสิบ ตั้ง แล้วก็หารด้วย เจ็ด นะคะ เพราะว่าเรียนทุกวันก็คือ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน โจทย์ถามก็คือ ขุนเรียนดนตรีไทยวันละกี่ชั่วโมง กี่นาที ต่อไปนะคะ โจทย์บอกก็คือ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงคำว่าเท่ากันนะคะ ในโจทย์ ขุนเรียนดนตรีไทยสัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที ถ้าทุกวันขุนมีเรียนดนตรีไทย และแต่ละวันใช้เวลาเรียนเท่ากัน วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ ก็คือขุนเรียนดนตรีไทยสัปดาห์ละ ห้าร้อยหกสิบ นาที ต่อไปนะคะ แต่ละวันใช้เวลาเรียนเท่ากัน ขุนเรียน เจ็ด วัน หนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วันนะคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ ขุนเรียนดนตรีไทยวันละนำห้าร้อยหกสิบตั้งหารด้วยเจ็ดเท่ากับแปดสิบนาทีนะคะ ได้คำตอบออกมาแล้วคือแปดสิบนาทีแต่ในโจทย์ถามว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีเราต้องเปลี่ยนแปดสิบนาทีให้เป็นชั่วโมงกับนาทีหกสิบนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงให้เขาไปหกสิบนะคะนำหกสิบมาลบออกจากแปดสิบก็จะเหลือยี่สิบเพราะฉะนั้นแปดสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาทีกับอีกยี่สิบนาทีหกสิบบวกยี่สิบก็จะเป็นแปดสิบนะคะเพียงแต่เปลี่ยนหน่วยเฉยๆข้อหนึ่งตอบขุนเรียนดนตรีไทยวันละหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีข้อสองพ่อเดินรอบสนามสามรอบใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีถ้าแต่ละรอบพ่อใช้เวลาเดินเท่ากันพ่อใช้เวลาเดินรอบสนามรอบละกี่นาทีนะคะใช้เวลาเดินรอบสามรอบเนี่ยนะคะหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเดินทั้งหมดสามรอบแต่ละรอบใช้เวลาเท่ากันถามว่าหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าไหร่นะคะต้องทำวิธีหารโจทย์ถามก็คือพ่อใช้เวลาเดินรอบสนามรอบละกี่นาทีต่อไปนะคะโจทย์บอกตั้งแต่แรกนะคะจนถึงคำว่าเท่ากันก็คือพ่อเดินรอบสนามสามรอบใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีถ้าแต่ละรอบพ่อใช้เวลาเดินเท่ากันที่ทำบรรทัดแรกนะคะพ่อเดินรอบสนามใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหรือเปลี่ยนเป็นนาทีก็คือเก้าสิบนาทีนะคะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีหกสิบบวกกับสามสิบก็มาเป็นเก้าสิบนาทีนะคะคราวนี้พ่อเดินทั้งหมดสามรอบอ่าบรรทัดต่อไปพ่อเดินรอบสนามสามรอบอยากจะรู้ว่าหนึ่งรอบใช้เวลากี่นาทีก็ต้องทำวิธีหา อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า แปดสิบเก้า